สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูเรามาพบกันอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องนะครับสระมหัศจรรย์นะครับ ก็คือการเปลี่ยนรูปของสระนะครับ แล้วก็ สระเอะนั่นเองนะครับ ว่ามันเปลี่ยนไปยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ อ่านะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสระมหัศจรรย์นะครับ สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ สระเอะเปลี่ยนรูป นะครับ เปลี่ยนรูป เอ ไม้ไต่คูนะครับ จะเป็นสระเอกับไม้ไต่คูนั่นเอง แบบไหน เดี๋ยวเราจะไป ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ ในวันนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง นะครับ บอกหลักการเปลี่ยนสระอะเป็นไม้หันอากาศได้ บอกหลักการเปลี่ยนสระเอะ เป็นเอไม้ไต่คูได้นะครับ เขียนคำที่มีสระอะเปลี่ยนรูปได้ เขียนคำที่มีสระเอะเปลี่ยนรูปได้ มีมารยาทในการเขียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยอ่ามาอยู่ดูยกตัวอย่างแรกเลยก็คือสระอะนะครับ เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ สระอะนะครับ หลักของการเขียนก็คือสระอะเมื่อมีตัวสะกด นะครับ สระที่อยู่ด้านหลังจะหายไปกลายเป็นไม้หันอากาศที่อยู่ด้านบนระหว่างตัวตัวพยัญชนะต้นและตัวสะกดนะครับอ่ะมาดูยกตัวอย่างครับ เช่นคำว่ากัน กอะนอกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กอะนอกัน เห็นไหมครับ เราจะได้คำแบบนี้ออกมา สระอะจะหายไปกลายเป็นไม้หันอากาศแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกันนะครับ ต่อไปครับ สระเอะครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันครับ ปอเอะเป เปดอเป็ด เห็นไหมครับ พอออกเสียงสระเอะแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อมีตัวสะกดเหมือนกันเลยครับ สระจะหายไปแต่สระของสระ เอะเนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรครับ ไม้ไต่คูนั่นเองนะครับ จำให้ดีนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเขียนสระเอะนะครับ ปอเอะเปะเนี่ย นะครับ ถ้าปอเอะเปะเราเป็น ใส่ปอปลาแทนไปเลยนะครับ แต่ถ้ามีตัวสะกดเมื่อไหร่นะลูก เราจะต้องเป็นปอเอะเปเปดอเป็ดนะครับ หรือสะกดอีกแบบนึงคือปอเอะดอเป็ดนั่นเองนะครับ สังเกตไหมครับ สระตรงนี้จะหายไปนะครับ จะกลายเป็นสระเอและไม้ไต่คูแทนนะครับอ่ะ สระอะนะครับ มาดูนี้นะครับสระอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะครับเรียกว่าสระอะนะครับใช้เขียนหลังพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกด เห็นไหมครับถ้าเป็นสระอะแบบนี้นะครับจะใช้อยู่หลังตัวพยัญชนะและไม่มีตัวสะกดก็อย่างเช่นจออะจะนออะนะคออะคะปออะปะลออะละเห็นไหมครับจะนะคะปะละอ่า นะครับแบบนี้นะครับ อ่าแต่เมื่อมีแต่ว่าถ้าเป็นไม้หันอากาศนะครับนะครับเรียกว่าไม้หันอากาศนะครับ ถ้าพยางค์ผสมสระอะ และมีตัวสระกดอ่าสะกดนะครับ ต้องเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้หันอากาศ นะเห็นไหมครับเหมือนที่เราสะกดเมื่อกี้เห็นไหมครับก็คืออย่างเช่นคำว่า กออะนอกันรออะกอรัก ปออะยอปันเห็นไหมครับยออายารวมกันเป็นปัญญาเห็นไหมครับ เราก็จะเมื่อไหร่ก็ตามที่ เรานำสระอะมาเขียน แล้วมีตัวสะกดเราจะต้องเปลี่ยนสระให้เป็นไม้หันอากาศนะครับจำให้ดีนะครับเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันต่อครับอ่ะ มาดูครับสะกดคำเหล่านี้เห็นไหมครับ คำ คำว่าอะไรครับบังเห็นไหมครับบังนะครับ พยัญชนะพยัญชนะต้นก็คือบอใบไม้ สระเป็นสระอะตัวสะกดก็คืององูเป็นบออะงอบังนั่นเองนะครับมาสะกดไปพร้อมกันนะครับ ปัก ปออะกอปักนะครับ ไปดูต่อกันเลยนะครับ ต่อไปครับ ตัด ตออะดอตัดเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับนี่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวคุณครูอาจจะบังนิดนึง นะครับคุณครูอาจจะบังแต่ไม่เป็นไรครับต่อไปครับจับ จออะบอจับเห็นไหมครับ ไปดูต่อเลยนะลูก สะกดพร้อมกันดัง ดออะงอดัง กัก กออะกอกัก ครับ ต่อไปครับ อัด อ อะดออัด อีกรอบนะครับ ดับ ดออะบอดับเห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา นำ สระอะมาเขียนนะครับแล้วตามด้วย มีตามด้วยมีตัวสะกดเราจะเปลี่ยนจากรูปสระอะให้เป็นไม้หันอากาศทันทีเห็นไหมครับ อ่ะทีนี้เราจะมาดู สระเอะกันบ้างนะครับ สระเอะเปลี่ยนรูปเป็น เอ ไม้ไต่คูจำไว้นะลูกเป็น เอ ไม้ไต่คูนะครับสระเอะก็คือเรียกว่าสระเอะนั่นเองนะครับสระเอะนะครับใช้เขียนค่อมพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกด อ่ะก็คือ สระเอะประกอบไปด้วยสระเอกับสระใช่ไหมลูกเวลาเขียนเราจะเอาทั้งสองสระไปค่อมใส่ตัวอักษรหรือไปสวมไว้นั่นเอง เช่นคำว่า กอเอะเกะ ปอเอะเปะลอเอะเละฟอเอะเฟะเห็นไหมครับ เกะเปะเละเฟะอ่านะครับเสร็จแล้วนะลูก เราก็นี่ก็คือที่เราใช้สระเอะในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปครับ นี่เห็นไหมครับ A กับไม้ไต่คูนะครับเรียกว่า A ไม้ไต่คูนะครับถ้าพยางถ้าพยางค์ประสมสระเอะ นะครับและมีตัวสะกดเห็นไหมครับผสมสระเอะและมีตัวสะกด ต้องเปลี่ยนรูป นะครับสระเป็น นะนะครับเปลี่ยนรูปสระเอะเป็น A ไม้ไต่คูอ่ะเช่นอ๋อ อันนี้ขออภัยนะครับของมันอาจจะหายไปแต่ตามจริงมันจะต้องมีไม้ไต่คูอยู่ข้างบนนะครับ อ่า ของคุณครูอาจจะหาย อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างอื่นๆนะครับอันนี้คุณครูขออภัยด้วยอ่าไปดูตัวอย่างอื่นๆนะครับอ่ามาดูตัวอย่างครับ เดี๋ยวเราจะมา สะกดพร้อมๆกันครับ เก่งนะครับกอเอะงอเก่งเห็นไหมครับ มีไม้ไต่คูอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ A ไม้ไต่คูนะครับมาดูคำนี้ครับที่เราใช้บ่อยมาก เป็น ปอเอะนอเป็นนะครับคุณครูจะขออนุญาตใช้วิธีสะกดแบบนี้นะครับเพื่อ เด็กๆน่าจะคุ้นชินมากกว่า อ่ะไปดูกันต่อนะครับ ต่อไปครับเค็ม คอเอะมอเค็มนะครับ ต่อไปครับคำว่าอะไรครับ เล็ก ลอเอะกอเล็กนะครับไปต่อเลยนะครับอ่าอันนี้เด็กๆชอบทานอ่ะหอเอะดอเห็ด นะครับ หอเอะบอเห็บ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูอีกรอบนะครับหลังจากที่เรา อ่าเรียนรู้กันแล้วนะครับ อ่าสรุปง่ายๆเลยวันนี้นะครับก็คือมีอยู่สองสระที่เราเรียนกันก็คือสระ อะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศกับสระเอะเปลี่ยนรูปเป็น เอ ไม้ไต่คูนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะครับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดอยู่ สองชิ้นนะครับชิ้นแรกเป็นสระอะเปลี่ยนรูปแล้วก็ชิ้นที่สองจะเป็น สระเอะเปลี่ยนรูปเหมือนกันนะครับให้เด็กนักเรียนนะครับหลังจากเรียนเสร็จแล้วให้เด็กนักเรียนทุกคน ทำใส่สมุดของตัวเองนะครับแล้วถ่ายภาพมาส่งคุณครูเหมือนเดิมคุณครูก็จะตรวจและให้คะแนนนะครับเห็นไหมครับคำชี้แจงให้นักเรียนเปลี่ยนรูปคำที่มีสระอะและมีตัวสะกดดังต่อไปนี้มาดูยกตัวอย่างข้อหนึ่งครับ ขออะนออ่าเปลี่ยนรูปเป็นยังไงเขียนลงมาให้คุณครูนะครับ อันที่สองนะลูก นะครับอันที่สองก็เหมือนกันลูกเปลี่ยนสระจากสระอะเป็นนะครับให้นักเรียนเปลี่ยนรูปคำที่ผสมสระเอะและมีตัวสะกดยกตัวอย่างเช่นคอเอะมอ เขียนยังไงครับคอเอะมอเค็มเค็มเขียนยังไงเดี๋ยวให้เด็กๆเขียนนะครับ เนี่ย ผอเอะดออ่าอะไรครับเพชรหนูก็เขียนมาให้คุณครูเลยนะครับ หากนักเรียนเขียนเสร็จแล้วอย่าลืม นะครับอย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะครับหากเด็กๆยังไม่เข้าใจเด็กๆสามารถทักมาถามคุณส่วนตัวกับคุณครูได้เลยนะครับ สำหรับ วิชานี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ